โลกจะสุขสบายนั้นเป็นได้หลายทาง ต้องหลบสิ่งกีดขวางหนทางให้พ้นไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ สุขและทุกข์อย่างไรเพราะใจตนเอง ฝ่าลุทางชีวิตต้องคิดเฝ้ายอมใจ โลกมืดมนเพียงใดหัวใจอย่าค้างเกรง ตั้งเชื่อเอาไว้ยอมใจ ด้วยเพลง อย่านึกกลัวว่าเกรงยิ้มสู้ คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารเมื่อผ่านลบหลู่ ยิ้มมาไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสุขความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน คนเป็นคนจะจนหรือมี ร้ายหรือดีคงมีหวังอยู่ ยามปวงมารมาผ่านลบหลู่ ยิ้มมาไม่ใจสู้หมู่มวลเพศภัย ไฟกระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสู่ความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป ใฝ่กระทำความดีให้มีจิตโสภา สร้างแต่ความเมตตาหาความสุขสันต์ไป จะสู่ความสุขสันต์สำคัญที่ใจ เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไปแล้วใจชื่นบาน เฝ้าแต่ยิ้มสู้ไป แล้วใจ ชื่นบาน
ค่ะขอบคุณค่ะโอ้โหยิ้มสู้เลยทีเดียวนะคะ
สุดยอดมากพูดเลยพูดเลย
มาจากไหนเนี่ย
เออ เรากลับมาแล้วค่ะ เออยิ้มสู้จริงๆยิ้มสู้
งั้นเราลองฟังดูว่า กรรมการจะยิ้มสู้กับเพลงนี้หรือเปล่าค่ะขอเชิญท่านกรรมการเลยค่ะ
เออ
ค่ะน้อง Cher ค่ะคือน้องเป็นคนที่มีเนื้อเสียงที่หนักแน่นนะคะแล้วก็เป็นคนร้องชัดเจนแต่ว่าอาจจะมีบางจุดที่เวลาเราลากเสียงยาวๆแล้วเนี่ยมันจะแบบมีสั่นบ้างอาจจะเป็นเพราะตื่นเต้นหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะก็ อยากจะเสริมเรื่องของการ control ไมค์นะคะเหมือนเวลาร้องเสียงสูงหรือร้องเสียงดังๆเนี่ยบางครั้งเราอาจจะแบบห่างออกมาจากไมค์นิดนึงนะคะเรื่องของการกำหัวไมค์ก็แล้วแต่ทำให้เสียงแบบอู้ได้อะไรอย่างนี้แต่ว่า รวมๆแล้วถือว่าโอเคนะคะไม่ได้แบบมีตรงท่อนไหนที่หลุดไปอะไรยังไงนะคะเสียงสูงก็ขึ้นถึงประมาณนี้มีพลังด้วยค่ะพี่เอกว่าไงคะ
พี่โอปอก่อนแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ <laughs> ก็ อย่างที่พี่โซเฟียบอกคือเสียงแน่นมาก เสียงต่ำแน่น เสียงสูงแน่น คือไม่มีความแบบเขาเรียกว่าพอเสียงแล้วหายสูงแล้วหาย อาจจะมีสั่นๆบ้างพี่ถือว่าเป็นเทคนิคแล้วกัน ว่าไม่ดูเป็นลูกคอดีอาจจะมีมือสั่นใช่ไหมพี่แอบเห็นมีมือสั่นไม่เป็นไรถือว่า control และยิ้มสู้ได้ดี ในด้านของการ control ของน้องเนี่ย performance ถือว่าน้อง control ดนตรีได้ดีนะบางทีมีบางจุดที่ดนตรีกับเสียงน้องอาจจะยังจังหวะไม่เท่ากัน แต่น้องก็ pick up ช่วยกันประคองกันได้จบ ถือว่าอันนี้ถือว่าดี คือเราร้องก็จริงแต่เรายังฟังดนตรีเข้าใจไหมมีบางคนที่แบบเธอเล่นของฉันเธอเล่นไปเถอะฉันก็ร้องของฉันแต่นี่สู้กันจนจบเพลงได้แล้วก็ชอบที่สุดคือเสียงมีพลังมากค่ะ
ก็ยิ้มสู้จริงๆนะฮะสู้กับเพลงมากแล้วก็ เหมือนกับว่าพี่รู้สึกว่าเหมือนที่ เราตื่นเต้น นิดนึงนะที่ดูสั่นๆหน่อยดูพยายามแบบงงๆกับตัวเองแต่ว่าเรามีเสียงที่ เสียงแข็งแรงอ่ะนึกออกปะเสียงแข็งแรงแต่ดูที่เราต้องทำให้เสียงแข็งแรงของเราเนี่ยเหมือนกับว่าเพลงเนี่ยมันจะแบบมันจะแข็งแรงทั้งเพลงไม่ได้มันต้องมีท่อนแบบว่าท่อนผ่อนหนักผ่อนเบาอย่างนี้เรียก dynamic ดนตรี dynamic ต้องแบบท่อนนี้ดังท่อนนี้เบาอย่างนี้ถ้าตรงนี้ได้พี่ว่าจะร้องได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ จะพูดอะไรนะ เป็นคนที่ไหนครับเป็นคนที่ไหน
หาดใหญ่ค่ะ
เฮ้ยบ้านเดียวกันพูดทำไม ได้ข่าวมาเฉยๆไม่มีอะไรนั่นแหละฮะก็ ยิ้มสู้จริงๆครับขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณคณะกรรมการมากเลยค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ
ยิ้มไปยิ้มสู้ไปเลยเออ
โอ้โห ผู้เข้าประกวดหมายเลข5ของเราไม่ได้แค่ยิ้มสู้อย่างเดียวนะยิ้มสวยด้วยโอ้โห
เออ
นี่เราเป็นผู้หญิงใจกันสั่นตึกตึกตึก